วันนั้นกิน ครับ อันนี้เป็นหม่องอาหารให้พระสงฆ์องค์เจ้านะครับ พี่น้อง เขาเจ้าเรียงไว้ดีๆ เด้ พุ้นนะครับ เรียงไว้เป็นคิวเป็นแถว โอ้ย มีฮอดน้ำตั้งไว้หลายสายนะครับ เพิ่นบิณฑบาตออกจากโยมแล้วเพิ่นก็มาเข้าแถวตรงนี้ รับอาหารตรงนี้ เพิ่นเอาเองเนาะครับ เอาเองแล้วเพิ่นจั่งค่อยสิออกไปฉันนะครับ ใส่บาตรเพิ่น แล้วก็น้ำอยู่ทางหัวนะครับ เบิ่งงามๆ นี่พี่น้อง เบิ่งอาหารเพิ่นงามครับ โอ้ เพิ่นก็เฮ็ดดี แม่ออกนี่นั่งเบิ่งแต่เว้ยอยู่ซื่อแล้ว บ่ได้ยากอิหยังแล้ว ตั้งไว้เพิ่นแล้วเพิ่นเอาเองเนาะครับเนาะ เอาเองกินเองตั๊วระบบนี้เนาะ ข้าวเจ้าเพิ่นก็ตักเอง ข้าวเหนียวก็ตักเองนะครับ อยากกินหยังก็ตักเอาเองครับ บ้านนี้น้อยมาเข้าหลายแท้ กองกึ่มๆ อยู่ <laughs> บ้านหนองแวงหั่นเพิ่นว่า หนองแวง หนองแวง หนองแวงหยังก็พ่อใหญ่ หนองแวง หนองแวง หนองแวงยาว
ตำบลท่อนาลับ
ตำบลท่อนาลับ เพิ่นว่า
อำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุงนะครับ เขตสุดของอำเภอบ้านดุงอยู่พ่อ
ครับ
ต่อกับสังคอมบ่
สังคอม
บ่
โพนพิสัย
โพนพิสัย มันสิกอดกันอยู่นี่แม่นบ่
ครับ
ครั้งแรกที่มาเหยียบแผ่นดินนี่ ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อำเภอบ้านม่วงท่าน
ครับ ครั้งแรกที่เข้ามาในแผ่นดินนี่พ่อใหญ่ เพราะว่ามาจากหนองหาน พวกผมมันลูกหนองหาน มาอยากเห็นเขาเจ้าว่าพ่อใหญ่มาขายแล้วว่า ผมก็เลยมาเลย มาก็เห็นนี่นี่
มื้อเป็นมื้อสุดท้ายเพิ่นละมื้อ
ครับ พอดี เมืองอุดรธานีเฮามันก็ใหญ่เนาะพ่อเนาะ บางหม่องเฮาก็บ่เห็นเบิดนี่เนาะ ครับ แม่นบ่ ขนาดพวกผมไปทางนี้ผมยังบ่เห็นเบิดดิพ่อใหญ่
เห็นเบิดแล้วผมคือกัน
ครับ ใหญ่อีหลีเมืองอุดรธานีเฮานี่ บ่เป็นธรรมดา ครับ เพิ่นกำลังรับอาหาร เพิ่นก็เดินไปเดินไปเดินไปก็ไปฉันไผฉันมันเนาะครับ เพราะว่าพรเพิ่นก็ให้แล้ว แสดงว่าเพิ่นฉันเลยแล้ว เพิ่นบ่ได้ให้อีกเด้พร เพิ่นให้แล้ว เพิ่นจั่งค่อยลงมา เพิ่นจั่งค่อยลงมา แล้วก็มาบิณฑบาต แล้วก็มารับอาหาร แล้วเพิ่นก็สิเข้าฉันไผฉันมันเนาะครับเนาะ โอ้ ข้าวนี่สิหามไปไสพ่อใหญ่บัดนี้ หลายเลยข้าว ให้ญาติโยมเนาะ ครับ คักอีหลีว่ะ ครับ
แลงเพิ่นก็เดินธุดงค์แล้ว บ่าย
มื้อแลงเพิ่นก็เดินธุดงค์ไปออก เพิ่นว่า ครับ
จุดมุ่งหมายไปทางคือนครพนม
ไปนครพนมบ่พ่อใหญ่
ครับ ไปทางคือนครพนมแล้ว นครพนม
บ่ใกล้ๆ แล้วพ่อใหญ่ ไปเรื่อยๆ
ประมาณ 10 มื้อนะฮอด
เพิ่นไปเบิดนี่บ่พ่อใหญ่ เบิดคณะเพิ่นนี่บ่
เบิดคณะเพิ่นนี่
โอ้ บ่แม่นธรรมดา
ประมาณ 90 กว่าองค์นี่แหละ
ม่วนคักคันว่าซั่นเนาะ ย่างนำทางเนาะ รวยๆ แล้วเนาะ โอ้ ครับ สวัสดีครับ